เปิดคลิปเปิดภาพออกมาก็ออกมาทางทงไห่ทงนาคือเก่าพี่น้องเลย ออกมานาแม่น้องนิ้วคือเก่าพี่น้องมันนี้มันนี้ออกมามัดเข่าภูเข่ามันนี้พี่น้อง กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะป้าลุงไปกับครูทุกคน ออกมาพอกันมื้อนี้ก็ออกมาทางนาแม่น้องนิ้วคือเก่า ออกมามัดมาขนมื้อนี้ เกี่ยวแล้วเลยเนาะพี่น้อง
มันบ่จบ
โยมาดูงานต่อมันยังบ่จบต้องเฮ็ดให้มันจบเลยมื้อนี้
จบแล้วรถปั่นกับบ่มีเนาะสิจบเนาะ
<laughs> อย่างรถปั่นอีกเด้เนาะเฮ้ย โอ้ยเนาะเพื่อแล้วรถปั่นหนีเบิดปะแล้วพี่น้องเลย จักเพิ่นข้ามห้วยข้ามห้องไปไกลเลย เพื่อแล้วรถปะหมดแล้ว จักไปทางใดแล้วรถปั่นกะ ทีมเก่าคือเก่าพี่น้องเลยทีมมันเกี่ยวทีมมัดทีมคนคือเก่าโอ้ยหนีไปใส่บ่ได้แล้วฉันบ่ได้เอานะ
เพิ่นว่าให้หนีวะแล้ววะ
เพิ่นบ่ให้หนี ฉันบ่ได้เอาเพิ่นบ่ให้หนีไปทางใด
ได้ให้ดีเลย
ให้อยู่นี่เลย เพิ่นบ่เพิ่นบ่จ้างต่อฮอดเดือนหกบ่นี่เนาะ
จ้างต่อผู้ใดผู้เกี่ยวจ้างอยู่ จ้างแค่นะ
เออพอได้เฮ้ยเอาไปเกี่ยวเองเนี่ยได้เฮ้ย
เดี๋ยวอยู่วะ
เนาะคือบ่ลงไปเกี่ยวมันแห้งอะนะ ข้าวอันตัวชงกับเตาอบขึ้นนี่ได้เฮ้ย
เออยังอยู่นั่นก็ได้
อือ
หาเบิ่งเด้อ
โอ้ย มันเศร้าวะดึงตอกกับบ่อีดบ่อัดจังเลย มันเศร้าวะ
งานอยู่ งานมีงานอยู่
ความในงานอยู่ดึงตอกยังบ่เก่งอยู่ เออมันยังบ่อีกบ่อาดเลย นี่ว่าเป็นคำน่ะ <laughs> ไพมินเนอร์ว่าเมากาแฟน่ะ
มามามัดเข่าพี่น้องเอ้ย
มัดเข่ามัดเข่า
เดี๋ยวแรกก็ยังมัดบาดนี่
อ้าวฉันได้ว่าอยู่เฮ็ดงานบ่แล้ว
ยาวกับยาวโพด หน้ามันนำเลยนี่
ต้องห่วงนะดึงเห
แข่งอยู่ที่
เหคักไปได้
นะวะ
ยังเด้หนูบอกว่านี่บอดิสิ
คนงานก็มีแต่นั่นแบบนี้เด้อคนงานก็
จะตกงานอยู่มืออื่นเนี่ย
ตกงานแหละ ตกงานยังมีแต่หาแบกกระสอบข้าวและมือนี่กะ
ได้ งานหนักแท้นี่
เห็บเห็บแล้วมันทั่ววะ เห็บแล้วมันทั่ววะ
โอ้ยบ่สู้แล้วตัวนี้เลย
บ่รถมาได้จะมาด้วยบ่ เลย
ไปไกลแล้ว
จะมือไหนวะ
โทรนำไปปลูกอ้อยแหละแล้วก็
ไปปลูกอ้อย
เอ้า
ปลูกอ้อยปลูกแง่
ปลูกอ้อยบ่จะยามนี่กะ
อืม
มีคนเขาบ่ได้ไปเขา
ฮะ
มีคนร้ายเขาก็บ่ได้ไป บ่ได้ไปเขา
เอาเฮ้ยปลูกอ้อยยามนี่ติ
ถ้าจะปลูกเอาเฮยยามนี่
มันก็ได้นะเฮ้ย
เป็นไรนะ
อืม
เคยปลูกเสือได้เคยเกิด
บ่ไหวบ่ไหวแบบนั้น
เกิดเป็นคน
อย่าไปเฮ็ดกับพี่แม่ขับบ่เคยน่ะ เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนี่มันเฮ็ดตลอดนี่น่ะ
มันเขาอันนี้อ้อยเขาบอกออกแล้วดิ
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเขาเคยเฮ็ดตลอด
เคยแล้วโลกนี้โลก
ระวังต่อเด้อพากันเที่ยวอยู่หั่นน่ะลุงบอก
โอ้
ผมทุกเวลาลูกหลานนะพ่อแล้วนะ
มีใช้ต่อใช่
เอ้าคณะข้างน่ะ ของบ้านเด้
ไงบ่
เขาก็บ้านเนี่ย คณะดูว่า บ้านนี้เราเที่ยวผู้เดียวมันก็เอา
ไปเลย
เออลูกแล้วบ่น่ะ เดี๋ยวไอ้เนี่ย หน่อยหน่อยนะ
แน่ๆจริงเลย
เอาเห็ดคือทอดให้เสร็จ เคยเคยอีได้หน่อยนะ เห็ดทอดไปน้ำเลย
หลายคนม่วนเลยพี่น้องเลย
ทอดไปน้ำเลย
มัดเข่ากัน
ผัดน้ำกระเพาะน่ะ
หลายคนเยอะ
ไม่ได้แม่ว่ะ เคยเคยเคย
คนเอาเลยสิ
เออยามันดูเขาดอก ของเราสอบพันนี่ น้ำหมอยเนาะเสียงรถปั่นน้อมแล้วต้องอะไรนั้นนี่ตายไปเสียงรถปั่นน้ำหูนี่ แต่บรินี้ โอ้
รอชื่อก็เราจะปล่อยสิ
โอ้พอได้ขึ้นเลย
คืนนี้ มันคันไข่ยังว่า
ยิงน้ำรถปั่น
เออ
แล้วต้องอะไรเลย ไปบอกตายไปจะตายตู้ปี ดีมาปั่นนี่เขาเนี่ยว่ะ นี่หนูว่า
ไปบอกเราอย่างไรสิ
เอารถปั่นมาดิ มาไปรถปั่นตัวนี้เนาะ เอาไปรถปั่นเนาะ เออ แล้วต้องอะไรเมื่อตาคือไม่ได้อ่ะโอ้ยว่าเขาเลยเขาคนนี้นะ คนนี้ก็หมดปั่นเลยเฮ้ย โอ้ย อดีได้คืนนี้แล้วแต่นอนก็บ่รับบาทนี่
เขาก็นอนบ่หลับเอาคือว่ากินกาแฟบ่คือกินหยังเด้
เออ กินเบียร์ต้องกินกาแฟนะบ่บอกว่า
เฮ็ดที่ใดก็บ่รับ
มันน่าต้องอะไรมันตายรถปั่นน้ำหูนี่
นอนแต่หัวแดงเนี่ยบ่บ่ได้นอนก็นอนได้ดอกนะ
แค่บ่ได้มีรถปั่นนะ ถ้าได้ยินหูได้ ว่าแล้วนี่ว่า เนาะแบบนี้แค่เขาไปถือที่ยาหลอนเลยเนาะ ไปบอกว่าจุ๊บมาเฮ็ดมาวัดเที่ยวนี้มาปั่นเที่ยวนี้ป่ะ บอกแล้วนะ นี่มันรถปั่นเนาะ
ปั่นนะ พิตตี้ อ่าบัดดีปะลุงก่อน ดีดีดี บัดดีปะลุงนะพี่น้องวันนี้กำลังสิลงไปค้นเข่าพี่น้องเอ้ย เออ เออหมูขึ้นระวังตกเด้อเด้อ ระวังตกเด้อ มัดไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมัดพึ่งลมพึ่งแดดไว้เรียบร้อยแล้วกับบัดนี้ก็จะลงไปค้นก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ หมากนี่นะ โอ้ยแม่ก็เอาบ่เทิงนะลูกเอ้ยน่ะหมักสิดา แม่เอาบ่เทิง ไปไปไป อยากลงน้ำน้องบิวตี้ก็ได้ บ่ดุอยากลงน้ำแม่บ่ดุบ่ เอ้ยบัดมาซอยอัน บัดมาซอยเวียกอันมือสุดท้ายเลยพัดลูกไปแห้งมาสอบัดนี้ อยากลงไปน้ำมันสิได้เวียกได้งานบ่ล่ะบัดนี้ หืม จะคือบ่อยู่นำแม่ย่าลูก ไปยืนถ่ายอยู่ข้างหน้าเด้อลูกเด้อ ยืนถ่ายอยู่หน้าเด้อข้างหน้าเด้อ ฮะ ไผ เอ้ยก้อย มันเป็นหน้าไอ้ก้อยไอ้ลูกเอ้ยนี่ หือ นี่ผักกะแยงนะวิว ผักกะแยงนั่นบัดเฮาคนเข้าแล้วไว้เฮาสิมาหาผักกะแยงนี่ลูกว้าว
แม่
มาหอม
หอแม่
ฮะ
หอแม่
หอมมาก หอมมากบ่รู้ว่าเอาใส่ให้ป้าลุงดูหาผักยังน่ะ
หอแม่
สวยบ่
อะไรยัง
ทั้งสวยทั้งหอมมาลูกบ่
หอแม่
ทั้งสวยทั้งหอมมากโอ้ตะ พออีหล่าไปใช้ลูก ฮะบอกป้าลุงก่อนบอกว่าลุงก่อนพ่อไปใช้
ทำแม่
พ่อไปเฮ็ดเวียก โอ้เตอ ไปย่างคันพี่ลูกอีหล่าถ่าห่มไหมลูกเด้อหล่านั่งถ่าอยู่ห่มไหมเด้อ
ทำไม
ห่มม่วงนี่ถ่าห่มม่วงนี่ ถ่าอยู่ห่มนี่
ทำไม
โอเคบ่นี่นี่นี่มาพี่มาพี่ นี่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 แม่ไปขนข้าวน้ำมูกันลูกเด้อ
นอ
เบิ่งแน่เบิ่งแม่นี่ลูกเด้อ บ่ไปลูกมันมีงูได้ล่ะ เด้อลูกเด้อมันมีงูลูกเด้อ บ่ไปเอ้ยถ่าแม่นี่เด้อโอเค อืมจุ่มหม่ำกับบันหนึ่งมะจุ่มหม่ำกับบันหนึ่ง ว้ายเบียงน้ำแข็งอ่ะ
อือ
<laughs> กินเส้น กินตีนยังอ่ะ
อือแบบนั้น
กินจีนปลาใหญ่อืมไปจักไปสั่งแหน่อันนี้ ชิ้นปิ้น กินนั่นสิลูกชิ้นเป็ด กินชิ้นชิ้นเป็ดอะไร ชิ้นเป็ด หยาบแล้วตัวมีเขียวนั่นเห็นบ่ได้ดอกตัวนะ <laughs> หมาไปนะ
น้ำหม้อ
ฮะ
น้ำหม้อ
ป้าบ่จื้อเฮือนหมาเจ้าของบัดนี้ บ่อยู่เฮือนว่ามาวิวเหมือนมานอกว่ามาบ่ บ่บ่จื้อหมาตัวเองบ่ บ่จื้อ ไปบ่ไหวลูกนี่โอเคโอเคแม่ไปกับลูกเด้อถ่ายถ่ายเลยแป๊บนึงแม่มาเด้อ กดเข่าก่อนพี่น้องเลยบัดนี้ มัดไว้ ตอนเช้าแล้วเนาะพี่น้อง ลงตอนรอบบ่ายเขาก็ลงมาเอา มันแห้งเลย พอล้มไม่ดีดิ โอ้ดอย นักท้องแล้วบ้านนี้
มามามาบัดนี้ สาวหญิงทำงานต่อพี่น้องเลย
เขาอิ่มทำงานต่อแล้วมันก็จะอืดๆแล้วว่าอยู่เดี๋ยวนี้ หดมาบ่อย
เขียดแค่ตัวยัง
เขียดบ่ ไปฟังเพิ่นก็ ลากไปยาวยาว เก็บเอาก่อนพวงมัน หล่นพี่น้องเลย ไล่แก่ไล่แต่รอบซ้ำนี่ก่อนพี่น้องเลย ยันมันบืนคณะบ่รอด
ไปเลยโตรันจอดยังนะ ดูรถ
โอ้ บ่รอดอันนี้เฮ้ย
เอ้ยคนละช่วงนะถอยถอย
ไม่อยากจำไปสั่งเลย
ยางหลังได้ค่ะ
หนมาหนมา
ครับ เกือบมันเจิน
ตกว่า
บ่บ่
เนี่ยการบริพิงมันน่ะ
มาพี่ ยังมาหาแม่พี่ลูก ยังอันนี้ฮะคือมาหาน้องวิวตี้นี่บ่ จื้อน้องวิวตี้บ่ได้บ่เราดูเนาะ อุ้ยน้องวิวตี้ได้ดิสะลูกบอกหนุ่ยแน่ บอกบอก เฮ้อ มีขึ้นเทิงนะป้าแม่ขึ้นช่งไป บอกมานุ่ยๆเฮาเจ้าบ่ดุบ่ รอบนี้ซุปเปอร์เฮาอัดพี่น้องเอ้ยรอบนี้ เอาเสือกลงมาจองเลย อ่าเด้อ เพิ่นเฝ้าเนาะพี่น้องยันคนบ่เบิด เอาเสือกมามัดเอาคูนขึ้นสูงๆ พยายามมันเจินไง เราย่านเจินขึ้นขั้นนี่ น้องวิตี้ โอ้ย พอวะ
หมดแล้วยำตกอยู่นี่นะ
ยำตกอยู่ ตกก็เก็บมาได้ผู้เดียว เป็นคอยคำยามแรงแล้วพี่น้องเลยบัด โอ้ยวิวอยากมาแล้วแม่มาเลยลูกมาเลยมาเลย
ไม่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 
หมดเลยใครนี่นะ
ไม่ไม่ไม่ อยากมาลูกอยากมา
เดี๋ยวเลี้ยงขึ้นเลี้ยงกันแล้วขึ้นเบอร์เลยมัดขึ้นเบอร์เลยนี่
เออก็นั่นเจอเรื่องลูกออกมา ตอนนั้นกับพี่คือแบบ
ไปไปที่อัดอัดฉีดอัดฉีดโอ้ดูกับลงมาสอเท่านี้อันนี้เด้
ไว้ใจจะเพื่อเท่านะ
ต้องสนต้องห่วงรุ่นนี่ ลงลูกหล่าไหมลงไปคนเข่านี่
ไม่
โอ้มาไม่มามิ้วอยู่นี่ได้บ่ได้ได้ไม่ได้ได้
ไปเรียนสิ
อ่ะลงยืนนะลงยืนเนี่ย
เอออย่าให้ตีบ้านนะเครียด
เอามายืนมายืนอันคายคลิปให้แม่เอามามายืนเบิ่งบายดีลูกเด้อ
อย่าเถียง เอออย่าเถียงเมียนะเมีย
อ่ะ อีหลาแน่เบิ่งเด้อลูกเด้อ
ว่าเฮ็ดแบบที่ไหน
เด้อแน่เบิ่งเด้อ
เฮ็ดแบบที่ไหน เรียนเรียนถึงที่กันแล้ว
เอ อกำกับอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
เฮ็ดแบบนี้เชือกลงมาแหละ
เออนี่
แม่มาให้ให้
ไปบงไหนบงนี้มอดรถแล้วนะบัดนี้น่ะ
เห็นบ่เห็นบ่
เอ็ง
เนาะ
ไป โอ้ยมากันเนาะ ทั้งหลายเติบได้เฮ้ยเอาขึ้นมาเบิดรอบเดียวนี่ ไปเป็นพญาปวดท้องขี่แล้วพี่น้องเลยบัด
ไปไกลใช่ไหมเนาะ
มอดเลย
อยากไหวเห็นข้าอยากนั่นเห็นแลน
ได้เรียกโผล่ที่หมางมัน
น้าลูกกับเบิ้ง
อุ้ยดูหันเห็ดได้สิ
เออ เอาบุมีเงินคือเราได้เหรอตายขลอบทีเดียวแล้วแหละ
ตายปีเดียวให้ลูกได้ยำน้ำตายได้เหรอ
ยังน่าตายเนาะจ้ะ
เดี๋ยวจะเรียนผีสิ
อ่าเอาเอาพวกไว้แล้วแหละ
เออ
สุดยอดสิ สุดยอดมันเรียนถึงเลยล่ะ
เราจะได้เราจังบ่อยากขึ้นนะ
เออเออก็เข้าไปที่แล้วนั่นก็ดี
ว่าแล้วว่าจะเอาผัวมุ่งผัวไม้แล้วเราจังบ่ขึ้นนะ
มาถึงมาแล้ว หัวสวดอยู่บ่อนี่ฮะ โอ้คุณแท้
ตัวพยักคอยตี้มึงในหัวมันปวดออกมาเลย
โห
สวดหาหน่อยอยู่
เอ้ยไม่ได้ตนข้างหน้าดอกอ่ะ
เนาะ เอามา
ฮะ
บ่ได้บ่
นี่คือว่า
เอา
เอาเบิดให้นี่สิดอก
ตัวโลกนะ
คอย คอยเลย
ชาติในหลังฮักลูกใดหลังหาดชาติหลัง
อันน่ะ
เฮ็ดกันนั้น
ฮักสิ
รอดเนาะ
เป็นกองเป็นกองเลยเนี่ย
ชาติวัดแค่หลังฮักสิ
มากมันสีแดงสีพลอยเลย
หลังหาด
โดย
แม่
โดย
บ่แล้วบ่
บัดไหม
รู้สึกปะ
ยัดเป็นยัดเอาเพิ่นแม่ เอาเพิ่นแม่ เพิ่นของเอง
รถกระจ้างรถพญายบุญมาพันดวง
ต้องห่วง
เจ้าเราบุเห็นเนาะ
เออ
เนี่ยผมบอกแล้วว่า ที่มาแล้วคือทั้งหมดแล้วไม่ใช่มาจ ของรับน้องมาแซ่บ
อ่า
บอกรถป่วยดิบอกรถป่วยวะ ตายแล้วเขาเฮ็ดรถกูปีเดียวอะ
โอ้ยกันชอบเราชัวร์เลยฮะ
โอ้
มุนเบิดแล้วอ่ะ
ย
<laughs> ให้มาแก่เขาไว้กันวะโอ้ยเบิดเลยสิ
พอแล้วดิ
อืม
ตายค่ะ พอแล้วบ่
เออทุกนักเลยหรอก นักเด้อเบิ่ง
เอา
บ่มีสักนะ
เอาเฮ้ยพวกพูดออกนี่ ตายแบบนี้ รถพอใหญ่ยังคือกันได้แบบนี้ตายกันแบบนี้กันเบิ่งคักอ่ะ โมเมนต์ตรถพอใหญ่มาพันดวงได้นี่ พอใหญ่ตัวใดก็บ่รอดดอกเบิ่งนี่ อัดขี่ทางเดียวนะ
ไม่ได้
โอ้พ้นนะเฮ้ย
ไม่ได้บ่
นี่เป็นโรคนิ่งหน้ามึงนี่ เอา
เปิดไม่ขึ้นบาท
มัดขาด้วยเฮ้ยเปิดช็อตไม่ถ่ายดีๆ
เปิดมาอยู่ โอ้ยติ
อ่า
พวกยางมันเลย
เมื่อยแล้วกินนอกกันที่แบกขึ้นมา
แล้วบอกอยากเอาขึ้นน้ำรถน้ำนะจนว่าเราเสียนนั่นติ
โอ้ไปขึ้นรถ
แบกขึ้นรถได้เลย
โอ้ยเครื่องมาอีกกูกะ
สามีก็บอกว่าแบกขึ้นรถมาสั่นโอ้มันเป็นห่วงกันพี่จัง
เดินเนี่ย
คุณเป็นคุณบาน
ลงเลย
พี่น้องเอ้ย
ลงยี่บาท
อ่าลงไง
เนาะ
ลงเลย
เฮ็ดพิลึกแท้บ่
มาสิ
ข้าวรีบไปใส่เด้ชิเพอดิบ่ข้าวมาอาบน้ำบ่หนาวเลยเนาะ
เจ้าบอกว่าให้ไว้ใจ
ไปใจชิเพอ
เรื่องกลางไว้
พิลึกเนาะเข่าเป็นงูนอยู่พี่น้องเอ้ยเข่าเป็นเปียงอยู่
ทางลงเองอ่ะ ลงเขา ลงไหม
เขายังโดนง่ายเนาะเว้ย
หาคนที่จะได้เสื้อให้
แม่ไม่เอาเอง
อ่ะเกือบเพียเกือบเพียอ่ะเดี๋ยวเกิดไว้
ตามพ่อ
โอ้ยลงมาหากหาทางลงมาก็ยังยากเลย เอาก็คักเลยเอ้ยติ เห็นว่าเฝ้า คำยามแดงเนี่ยเพิ่นแห้งเฝ้าแห้งใส่ผู้เอ้า เชือกค่ะ
เสื้อจะรุด เอาเอ็มตี
ลูกการกระชอได้เฮ้ยหนึ่งจักมือแล้วก็อย่างนี้ ยัง
ยังไงวะวิ่งวิ่งวิ่งรอแล้ววะ มือจนทีรุดเขาน้ำ
โอ
โคโค้
ยใกล้ๆนึงกะ
มามีอีกวะติ
หมูเจ้าหมูเจ้าพอเห็ดจะเห็ดข้าวไปยังนะ
มึงเลยวะ เนาะเห็นกูมุกมุมกันกูเรียนกูในกันแบบนี้กูอยากให้มึงเห็นแบบนี้นะเลย ลำบากใจเลยกันแบบนี้นะ
แม่
โอ้ย
แม่ไหนนุ่ม
ไป
น้องอยากกินนุ่ม
ตักขึ้นไปค่ะคือขึ้นไป
ตีนข้าวกระต่ายมาให้นะเสียกอะไร
เนาะ เชือกปัดเชือกอันพี่พุ้ยซะ ดึงปัดดึงแห้งๆ
แม่ฮักมือเลือดแตกเลือดแตกเฮ้ย
เลือด เลือดย่อยเลือดยากบ่เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวต้มค่ะอันต้มเป็ดที่แล้วมันนี่นะ
ตัวไปยังคือบ่แต่มือตะบิดเลยบ่
เนาะใช่ไหม
อันนี้น่ะเข่าโตเบิดแต่เอามือสุดท้ายเนาะมันโดดโย่แห้งเล่าเดือลายจะไปเฮ็ดนั่นได้นี่
เราใส่เต็มที่
ใส่เต็มที่เบิ่งแน่เราเห็นนะ
อ่า
เออบ่ดีดอก
จะกระจายเบิดบาทเดียวนั่นกะ ไปไปบุกบุกบุกบาดนี้ จะรอดบ่เนาะนี่เนาะ พี่น้องเนาะผู้ใดเพิ่น เร่งเร่งเร่ง จะรอดหรือสิร่วงนะพี่น้องเอ้ย อึบอึบอึบ ไปแล้ววิตี้ผู้ดับว่ารถกะข้าก็ควบไปรถกะ อึบ อึบน่า พี่น้องเอ้ยข้าวแม่น้องนิวกะกอกบ้านใหญ่พี่น้องเอ้ย กระต๊อบเพิ่งกะเต็ม สาดว่าเนาะเฮ็ดหน้าผู้เดียวก็สิแม่มาได้ข้าวลาย ไปไปเบิดดำเนินนี่ ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เขาเขียวเพิ่นก็ยังอยู่ นะพี่น้องเนาะก็คลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ก่อนเด้อนะพี่น้องว่าแม่น้องวีก็สิขอตัวไปเก็บข้าวเก็บน้ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปเด้อเนาะคลิปนี้ก็ ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีทุกผู้ทุกคนเด้อ